บอกข่าวเล่าแจ้งจากท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีจากการได้รับทราบข่าวสารว่ากัญชาถูกปลดล็อกจากบัญชียาเสพติดให้โทษซึ่งจะมีผลวันที่9มิถุนายน 2565 เป็นต้นไปตอนนี้ยังถือว่าเป็นยาเสพติดอยู่ปลูกต้นเดียวก็บ่ได้ผู้ที่สนใจปลูกให้รอติดตามรายละเอียดต่อไปเด้อครับ
รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยกับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์ พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 19 พฤษภาคมนะครับพ่อแม่น้องครับ เมื่อวานนี้มี คณะ กรรมการอนุกรรมการ สำคัญอยู่คณะหนึ่งนะครับที่มา เยี่ยมเยียนจังหวัดอุบลราชธานี คณะนั้นก็มีชื่อว่าคณะอนุกรรมการด้านประชาสัมพันธ์ ของวุฒิสภานะครับ ภายใต้โครงการวุฒิสภาพบประชาชนนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงการที่สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยเขา มีการ ออกไป ในพื้นที่จังหวัดต่างๆ เพื่อที่จะไปให้ข้อมูลความรู้นะครับว่า บทบาทหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภานั้นเนี่ย มีหน้าที่อย่างไรบ้าง แล้วก็การไปรับทราบปัญหาอุปสรรคด้วยนะครับ เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการพิจารณาเรื่องของการผ่านกฎหมายต่างๆตามอำนาจหน้าที่ ที่สมาชิกวุฒิสภาท่านก็มีหน้าที่กลั่นกรองเรื่องกฎหมายด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับคณะอนุกรรมการชุดนี้ ท่านก็มาดูเกี่ยวกับเรื่องการประชาสัมพันธ์โดยตรงเลยนะครับ โดยท่านประธานคณะอนุกรรมการที่มา ก็คือท่านจิรชัยมูลทองโรยนะครับ ซึ่งท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภาเป็นประธานอนุกรรมการด้านการประชาสัมพันธ์นะครับ กับคณะท่านก็มา แล้วก็ได้ผมก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยพบกับท่านแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินการด้านการประชาสัมพันธ์ ของจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับ แล้วก็พูดคุยถึง โครงการสมาชิกวุฒิสภาที่จะมาพบประชาชนด้วยนะครับ ในโอกาสต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ ในโอกาสนี้ท่านก็ได้ไป ประชุมร่วมกับทาง สำนักประชาสัมพันธ์เขต 2แล้วก็ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนะครับประชาสัมพันธ์จังหวัดแล้วก็สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสื่อมวลชนต่างๆหลายๆแขนงด้วยกันนะครับก็ร่วมกันแลกเปลี่ยนข้อมูลแสดงข้อคิดเห็นอะไรต่างๆแล้วก็ใน การพบปะนั้นเนี่ยผมก็ได้ นำเรียนท่านประธานคณะอนุกรรมการท่านจิรชัยไปนะครับว่า จังหวัดอุบลราชธานีของเรานั้นเนี่ย ผมได้มีการ ออกเสียงตามสายหอกระจายข่าว ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟัง ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ทุกวันเลยนะครับ สัปดาห์ละ5วัน โดยใช้วิธีการบันทึกคลิปเสียงนะครับแล้วก็ส่งไปยังเครือข่าย ของ หอกระจายข่าวเสียงตามสายแล้วก็เปิดให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับฟังกันอย่างทุกวันนี้แหละครับ ท่านก็ชื่นชมว่า เป็นวิธีการที่ดี ที่จะทำให้พี่น้องได้มีโอกาสเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องนะครับแล้วก็รวดเร็วด้วย ครับผมก็ได้นำเรียนถึงการทำงานของ แล้วก็ได้นำเรียนถึงการตอบรับด้วยนะครับเสียงตอบรับจากพ่อแม่พี่น้องซึ่ง จากการที่ผมลงไปในพื้นที่เนี่ยก็ได้ไปพบปะพ่อแม่พี่น้องก็ได้ รับแต่คำชื่นชมนะครับว่า น่าฟังดีแล้วก็มีประโยชน์ แล้วก็อยากให้พูดทุกวันเลยทำนองนี้นะครับก็ขอบคุณแฟนรายการทุกคนเลยนะครับที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจที่ผมก็จะได้นำข้อมูลในแต่ละวันเนี่ยกว่าจะบันทึกเสียงเสร็จแต่ละวันก็ประมาณสัก 3-4 ทุ่มเนี่ยแหละครับ แล้วก็ส่งไปให้เครือข่ายต่างๆไปถึงหอกระจายข่าวของแต่ละหมู่บ้าน เอาไว้เปิด ได้รับกันก่อนประมาณก่อนเที่ยงคืนของแต่ละวันนะครับ แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็นำไปเปิดบางที่ก็เปิด 6 โมงเช้าบางที่ก็เปิด 7 โมงเช้า ก็ตามที่เหมาะสมนะครับ ก็เป็นการสื่อสารที่ ผมก็ได้เอาข้อมูลที่เป็นปัจจุบันนะครับ ค้นหาข้อมูลให้เป็นที่เป็นปัจจุบัน แล้วก็มาเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันก็จะเป็นอย่างน้อยก็ได้รับรู้ข่าวสารที่ ทันเหตุการณ์ทันสมัยนะครับแล้วก็ได้แจ้งเตือนในเรื่องต่างๆด้วยดินฟ้าอากาศเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับการระมัดระวังตนเอง ก็ถือโอกาสนี้ก็จะได้ให้ข้อมูลกับพ่อแม่พี่น้องไปด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่ได้พูดคุยกับทางคณะอนุกรรมการไป ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับ คณะอนุกรรมการทั้งคณะเนี่ยเขาก็จะไป ลงพื้นที่นะครับ จะไปที่บ้าน ศรีไข่นะครับแล้วก็ไปบ้านหนองสองห้องที่วารินนะครับตำบลธาตุ แล้วก็ไปบ้านก้านเหลืองขามใหญ่นะครับของอำเภอเมือง แล้วก็ไปดูเรื่องหอกระจายข่าวเสียงตามสายเนี่ยนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับ ช่วยต้อนรับคณะอนุกรรมการชุดนี้เขาก็จะไปดูข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเรื่องหอกระจายข่าวของเราเนี่ยแหละครับ ก็จะได้ท่านจะได้รับทราบข้อมูลต่างๆก็ จะเป็นประโยชน์กับการประชาสัมพันธ์ในภาพรวมของประเทศด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ได้พูดคุยกันแล้วก็จะมีการลงพื้นที่กันในวันนี้ แล้วท่านก็ตอนเย็นๆวันนี้ท่านก็เดินทางกลับนะครับก็มาประมาณ2 วันนะครับพักค้างที่ อุบลราชธานีเรา1 คืนนะครับก็ ถือว่าเป็นประโยชน์แล้วก็เราก็จะ ได้ข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมแล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆท่านกลับไปด้วยนะครับในการที่จะไป ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ เมื่อวานนี้อีก โครงการหนึ่งที่ ผมได้แวะเวียนไป เยี่ยมเยียนนะครับ ที่ จังหวัดเรา มีการนัดหมายให้ มีการตรวจ คัดกลั่นกรองผลิตภัณฑ์ OTOP นะครับ นี่เป็นการคัดสรร เรื่องของผลิตภัณฑ์ OTOP รอบปี 2565 นี่แหละครับ ที่เราเรียกว่าสินค้า OTOP 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาวนี่แหละครับ จริงๆแล้วเรื่องการคัดสรรเนี่ย2 ปีเขาทำครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่ได้ดาวแล้วพอครบ2 ปีเนี่ยก็ปีที่3ก็ต้องเข้าประกวดกันใหม่ แล้วก็ประเมินกันเพิ่มเติม แล้วก็ให้ดาวกันใหม่เรียกว่าต้องปรับปรุงตัวเองตลอดเวลาเลย แต่ ที่ผ่านมาเนี่ยในการ คัดสรรเนี่ยเรา ว่างเว้นจริงๆควรจะคัดสรรตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ2 ปีครบ2 ปีแล้วก็คัด1 ครั้งปีที่แล้วมีโควิดเยอะหน่อยก็เลยมีการเลื่อนการคัดสรรออกมาปีนี้แหละครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นการคัดสรรกลั่นกรอง กัน วันแรกนะครับมีทั้งหมด2 วัน ก็มี ผู้ที่นำเอาผลิตภัณฑ์ OTOP สินค้าที่ขึ้นทะเบียน OTOP เนี่ยมาเพื่อรับการประเมินนะครับ คราวนี้ก่อนที่จะไป ดูข้อมูลที่เมื่อวานนี้มีการคัดสรรกันเนี่ยนะครับ ผมขออนุญาตเล่าความเป็นมานิดหนึ่งครับว่า เรื่องของโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์หรือ OTOP เราที่คุ้นตาคุ้นชื่อกันมาหลายปีเนี่ยนะครับ ก็เกิดมาตั้งแต่ปี 2544 นู่นแหละครับ มาวันนี้ก็21 22 ปีเข้าไปแล้วนะครับ20 กว่าปีแล้ว ที่รัฐบาล ในทุกรัฐบาลที่ผ่านมาเลยนะครับให้ความสำคัญกับโครงการนี้เพราะว่าถือว่าเป็นประโยชน์จริงๆโดยโครงการ OTOP 1ตำบล1ผลิตภัณฑ์เนี่ย ก็มีวัตถุประสงค์ที่จะให้ชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นมาพัฒนาสินค้านะครับ แล้วก็ทางรัฐก็เข้าไปสนับสนุนช่วยเหลือทั้งเรื่องการบริหารจัดการความรู้สมัยใหม่เรื่องของการ หีบห่อการปรับปรุงอะไรต่างๆนะครับ และเพื่อให้ สามารถพัฒนาสินค้าต่างๆเข้าสู่ตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศได้ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย พี่น้องประชาชนก็จะได้มีส่วน ในการที่จะนำทรัพยากรภูมิปัญญาที่มีอยู่ในพื้นถิ่นเนี่ยมาพัฒนาเป็นสินค้าหรือบริการที่มีคุณภาพได้ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นใน ปี 2544 เขาก็มีการออกระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีเลยนะครับว่าด้วยเรื่องของ OTOP เลย แล้วก็ตั้งกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งที่จะ เป็นคณะกรรมการในการคัดเลือกเพื่อขึ้นบัญชี ความโดดเด่นของสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ แล้วก็คณะกรรมการชุดนั้นก็ทำงานสืบเนื่องมาทุกยุคทุกสมัยนะครับต่อเนื่องกันมามีการพัฒนาเพิ่มบทบาทเพิ่มภารกิจแล้วก็ปรับปรุงต่อยอดจนกระทั่งวันนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเรื่อง OTOP เนี่ยยังเป็นเรื่องที่ นโยบายสำคัญของรัฐบาลนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในการเพิ่มอาชีพเพิ่มรายได้นะครับแล้วก็เสริมเรื่องอาชีพให้กับ ประชาชนในชุมชนเนี่ย ก็ถือเป็นการกระจายรายได้ที่ดีรูปแบบหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าสินค้า OTOP ส่วนใหญ่ก็ผลิตขึ้นในชุมชนนะครับรายได้ก็สู่ชุมชนเลย ถ้า เกษตรกรหรือ ผู้ผลิตสินค้าขายเองเนี่ยก็จะได้รายได้โดยตรงเลยนะครับ ในการดำเนินการที่ผ่านมาเรื่องของ OTOP เนี่ยมีการพัฒนามาหลายรูปแบบนะครับ โดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพหลัก ที่มีการ สร้างตำนานผลิตภัณฑ์หรือที่เขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Story of Product ที่เราพูดกัน อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับว่าสินค้าถ้ามีเรื่องราวเรื่องเล่าเนี่ย มันจะเพิ่มมูลค่าของสินค้าตัวนั้นได้อย่างมหาศาลเลยนะครับ ถ้าเรื่องที่เราคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ยแต่ถ้าเอามาเรียบเรียงแล้วก็นำเสนอให้มันเป็น รูปธรรมเนี่ย สิ่งนั้นจะเป็นการเพิ่มมูลค่าเลยนะครับเรียกว่าการสร้างตำนาน แล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็มีการ ทำหมู่บ้านโอท็อปที่เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวด้วยนะครับ การนำเอาสินค้าโอท็อปมาจัดงานขายระดับประเทศนะครับแล้วก็แวะเวียนไปในภาคต่างๆการส่งเสริมการส่งออกด้วยนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงเนี่ย5ดาวหรือว่าเกิน5ดาวไปแล้วเนี่ย ก็มีการสนับสนุนส่งเสริมให้มีการส่งออกผลิตภัณฑ์ส่งออกนอกต่างประเทศด้วย แล้วก็การคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ไทยนะครับหรือเรียกว่า Product Champion เนี่ยก็คือการคัดสรรนี่แหละครับเพื่อที่จะให้ดาวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆ การให้ดาวนี้ก็ เท่ากับเป็นการ ประเมินนะครับว่าเราอยู่ใน ขั้นระดับไหน เราจะต้องพัฒนาในเรื่องอะไรนะครับเป็นบท ทดสอบบทประเมินอีกอย่างหนึ่งที่เราจะรู้ตัวเราเองว่าเหมือนกระจกเงาครับ ที่จะส่องตัวเองว่าเราควรจะต้องพัฒนาในเรื่องใดๆอีกเพื่อที่จะก้าวไปสู่ระดับที่มีมาตรฐานสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่กลุ่มหรือผู้ผลิต สินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆจะได้รับนะครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับที่ ในการ คัดสรรเนี่ยแหละครับถือว่าเป็นกิจกรรมสำคัญเลยในการพัฒนาเรื่องของ OTOP ได้เป็นอย่างดีใน 20 ปีที่ผ่านมา ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่องดาวหรือเรื่องคุณภาพที่มีการแบ่งระดับการคัดสรรเนี่ยเขาก็แบ่ง <coughs> ดาวเป็น5ดาวด้วยกัน ถ้าได้ระดับ1ดาวหมายถึงเป็นสินค้าที่ยัง ต้องพัฒนาอีกค่อนข้างมากนะครับ ถ้าได้2ดาว2ดาวนี่หมายถึงสินค้าที่สามารถมีอนาคตสามารถพัฒนาขึ้นไปได้อีก หรือถ้าได้3ดาวเนี่ยก็เป็นสินค้าที่มีคุณภาพระดับกลางนะครับมีคุณภาพแล้วนะครับแต่ยังอยู่ในระดับกลาง ถ้า4ดาวเนี่ยคือเป็นสินค้าที่มีศักยภาพเป็นที่ยอมรับระดับประเทศได้เลย แล้วก็ระดับ5ดาว ก็เป็นสินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐานสามารถส่งออกได้ นี่แหละครับคือ ระดับดาวอย่างที่ผมกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องครับว่า เป็นขั้น ซึ่งเขาก็มีการประเมินนะครับมีการให้คะแนน ในมิติต่างๆในเรื่องต่างๆแล้วก็คนที่ได้รับดาวตั้งแต่3ดาว4ดาว5ดาวขึ้นไปในแต่ละปีเนี่ย ก็จะได้รับเชิญ เวลาเขามีการจัดงาน OTOP ใหญ่นะครับ OTOP City เนี่ยที่จัดกัน รวบรวมสินค้าทั่วประเทศเลยจัดที่เมืองทองธานีหรือที่สถานที่กว้างขวางใหญ่ๆเนี่ย ก็ ท่านที่ได้รับ3ดาว5ดาวจะได้รับเชิญไปแวะเวียนกันไปนะครับ ก็เพิ่มโอกาสที่จะค้าขายนะครับทำให้ สามารถเพิ่มยอดขายได้เพิ่มพัฒนาคุณภาพสินค้าของตัวเองได้เพิ่มขึ้นไปอีก แล้วถ้าพัฒนาได้ไปถึง5ดาวเนี่ยส่งออกได้เลยนะครับซึ่งเขาก็มีการสนับสนุนส่งเสริมกัน สำหรับ จังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ยนะครับ ผู้ที่จดทะเบียนเป็นผู้ประกอบการ OTOP เนี่ยมีทั้งสิ้นเนี่ยประมาณร่วมๆเกือบๆ 2,700 รายด้วยกัน ใน 2,700 รายเนี่ย ก็แบ่งออกเป็น5ประเภทนะครับเขาแบ่งประเภทการจดทะเบียน OTOP เป็น5ประเภท ประเภทที่1คือประเภทอาหารครับ ใน 2,700 เนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 1,800 รายที่เป็นประเภทอาหาร ประเภทเครื่องดื่มนี่คือประเภทที่2นะครับเครื่องดื่ม ต่างๆเนี่ยนะครับก็มีทั้งหมด127ผลิตภัณฑ์ด้วยกัน ประเภทที่3คือประเภทผ้าแล้วก็เครื่องแต่งกาย ประเภทนี้ก็ 1,300 ผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็ประเภทที่4เป็นของใช้ครับของตกแต่งของที่ระลึกต่างๆเนี่ย อันนี้จะเยอะหน่อยครับ 2,300 กว่าผลิตภัณฑ์ แล้วก็ประเภทที่5ครับประเภทสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารสมุนไพรที่ไม่ใช่รับประทานนะครับประมาณ400ผลิตภัณฑ์ นี่คือที่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบการ OTOP ของจังหวัดอุบลราชธานีของเรารวมทั้งสิ้นก็ 2,700 ผลิตภัณฑ์ด้วยกัน ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นจากการคัดสรรล่าสุดปีล่าสุดที่เพิ่งคัดไปเนี่ยก็คือปี 2562 ครับ ผู้ที่ เข้ารับการคัดสรรเนี่ยตอนนั้นสมัครมาทั้งสิ้นเนี่ย793 ผลิตภัณฑ์ด้วยกัน700เกือบๆ800ครับ ที่ส่งเข้ามาคัดสรร ก็ได้5ดาวไปไม่น้อยนะครับอุบลราชธานีของเราเนี่ยได้ผลิตภัณฑ์5ดาวพร้อมส่งออกเนี่ย83ผลิตภัณฑ์ด้วยกัน จากทั้งหมด800นะครับ แล้วก็4ดาวก็200กว่าผลิตภัณฑ์3ดาวก็300กว่านะครับ2ดาวก็80กว่าแล้วก็1ดาวอีก21ผลิตภัณฑ์ด้วยกัน แสดงว่าผลิตภัณฑ์ที่เข้าคัดสรรในปี62ของอุบลราชธานีของเราเนี่ย ส่วนใหญ่จะได้3ดาว4ดาว5ดาวเลยนะครับ ก็เรียกว่า ถือว่ามีคุณภาพเลยทีเดียวนะครับเมื่อการคัดสรรเมื่อปี 2562 สำหรับปีนี้ครับที่เป็นการคัดสรรจริงๆ2ปีครั้งก็ต้องคัดกันในปี 2564 แต่เลื่อนเรื่องโควิดมาคัดเอาปีนี้นะครับ มีผู้ส่งเข้า รับการคัดสรรในปีนี้ทั้งสิ้นเนี่ยของอุบลราชธานีของเราเนี่ยนะครับ 660 ผลิตภัณฑ์ด้วยกัน ซึ่งใน 660 ผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ย ก็ได้มีการชี้แจงประชาสัมพันธ์กันตั้งแต่ ต้นเดือนแล้วนะครับ แล้วก็ชี้แจงกรอบแนวทางแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้มีการรับสมัครนะครับ รับสมัครเสร็จก็ให้อำเภอรวบรวมผลิตภัณฑ์ส่งมาที่จังหวัดนะครับเพื่อเตรียมให้คณะกรรมการ ตรวจ คัดกรอง ซึ่งก็วันเมื่อวานนี้เป็นวันแรกและวันนี้เป็นวันที่สอง 2 วันจบเลยนะครับ กรรมการที่มาจากหน่วยงานสถาบันทางการศึกษาต่างๆเนี่ยที่มีความรู้เรื่องของผลิตภัณฑ์เรื่องของ สินค้าเนี่ยก็จะมาให้คะแนนตามเกณฑ์คะแนนที่เขาให้ทั้งหมดเนี่ย55คะแนนด้วยกัน สินค้าที่เข้าคัดสรรที่จังหวัดในระดับจังหวัดเนี่ย จะถูกให้คะแนนเต็ม55นะครับจะได้เท่าไหร่ก็ตามคะแนนที่เป็นข้อๆที่เขาจะนั่งไล่ทีละข้อนะครับแล้วก็เอาเจ้าของผลิตภัณฑ์มานั่งสัมภาษณ์ด้วยนะครับว่าเขาจะดูความ ในเกณฑ์พิจารณาเขาจะมีอยู่3ด้านด้วยกันนะครับ ด้านแรกก็ดูเรื่องของผลิตภัณฑ์และความเข้มแข็งของชุมชนด้วยนะครับเขาดูลึกไปถึงความเข้มแข็งของชุมชน ด้านที่2ก็เป็นหลักเกณฑ์เรื่อง การตลาดนะครับว่าเป็นมีการทำการตลาดอย่างไรความเป็นมาของผลิตภัณฑ์มีอย่างไร สตอรี่หรือเรื่องเล่าต่างๆเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็หลักเกณฑ์ที่3คือคุณภาพครับ ว่ามีคุณภาพอย่างไรนะครับนี่คือ3เกณฑ์ที่จะให้คะแนนเต็มทั้งหมด55คะแนน แล้วก็จะให้คะแนนกันเมื่อวานนี้กับวันนี้นะครับเสร็จสิ้น หลังจากนั้นเนี่ยก็จะส่งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ย ไปที่ส่วนกลางครับเพื่อไปให้คะแนนอีก45คะแนนรวมคะแนนเป็น100คะแนน45คะแนนของทางส่วนกลางเขาก็มีเกณฑ์ของเขาที่จะดูเรื่องคุณภาพเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็ดูคุณภาพดูความคิดดู ความเรียบร้อยของตัวสินค้าดูหีบห่อดูความสวยงามดูหมดเลยนะครับที่จะทำให้ ให้ดาวได้ แล้วก็ให้คะแนนเต็มอีก45คะแนน เมื่อรวม2คะแนนก็2 ส่วนก็เป็น100คะแนน ได้เท่าไหร่ก็เป็นดาวที่จะได้ให้นะครับถ้าได้คะแนนน้อยก็1ดาวมากมาหน่อยก็2ดาว3ดาว4ดาว5ดาว นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ กระบวนการในการดำเนินการในปีนี้นะครับ ซึ่งเมื่อพูดถึงเรื่อง OTOP เนี่ยครับพ่อแม่น้องครับ ถือเป็นการ เสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากจริงๆเลยนะครับเพราะผมไปให้คนไปค้นหาข้อมูลมาว่า ยอดจำหน่าย OTOP ของจังหวัดอุบลราชธานีของเราย้อนหลังไป5ปีนี่เป็นอย่างไร ก็ปรากฏว่าไปดูตั้งแต่ปี 2560 ครับ ยอดขายของเราเนี่ยรวมทุกชิ้นสินค้าทุกๆชนิดแล้วนะครับ รวมทั้งปีเนี่ย 3,500 ล้านไม่น้อยเลยนะครับ 3,500 ล้านเมื่อปี 60 พอปี 61 เนี่ยมีการประกวดมีการพัฒนาขึ้นเนี่ย ยอดจำหน่ายสูงขึ้นครับเป็น 4,480 ล้าน 4,000 กว่าล้านนะครับ แล้วก็ในปี 62 ก็เพิ่มขึ้นอีกเป็น 5,600 ล้าน ปี 63 ก็เพิ่มขึ้นอีกครับเป็น 6,200 ล้าน แล้วก็ปี 64 เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 7,000 ล้าน ในทุกปีย้อนหลังไป 5 ปีเนี่ยเพิ่มมาโดยตลอดนะครับจาก 3,500 เป็น 4,000 กว่า 4,000 เป็น 5,000 เป็น 6,000 และเป็น 7,000 ไม่ใช่ 7,000 บาทนะครับ 7,000 ล้านบาท 7,000 ล้านบาทเป็นมูลค่าที่ สินค้าการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัด ที่รวมกันทั้งหมดเลยทั้งปีเลยนี่นะครับคือสิ่งที่ ถือว่าเป็นเศรษฐกิจจริงๆเลยนะครับพี่น้องครับแล้วก็เม็ดเงินเหล่านี้ก็จะหมุนเวียนลงไปในชุมชนลงไปในสินค้าลงไปในต้นตอของการต้นทางของการผลิต ทั้งหมดเลยกระจายรายได้สู่ชุมชนพัฒนาคุณภาพชีวิตต่างๆแล้วก็เป็นการสร้างอาชีพนะครับสร้างงานสร้างอาชีพ แล้วก็ในขณะเดียวกันเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นเอาไว้ด้วยนะครับ เช่นงานผ้าเป็นต้นเนี่ยนะครับก็ถือว่า เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีได้ราคาแล้วก็ ทำรายได้จำนวนมาก แล้วก็อนุรักษ์ ศิลปะวัฒนธรรม ภูมิปัญญาเรื่องของการทอผ้าพื้นถิ่นด้วย ซึ่งสอดคล้องกับ พระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับแล้วก็พระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาซึ่งพระองค์ท่าน ให้ความสำคัญในเรื่องของผ้าไทยนี่แหละครับซึ่งโดดเด่นมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ กำลังจะโดดเด่นต่อไปครับเพราะว่าถือว่าเป็นสินค้าที่มาแรงจริงๆในยุคนี้นะครับ ในกว่านี้ก็เลยขอเชิญชวนนะครับพ่อพี่น้องครับ สนับสนุนสินค้าโอท็อปของไทยเราเนี่ยนะครับจะเป็นของอุบลก็ได้ของจังหวัดใดๆก็ได้ครับแล้วแต่สินค้า ซื้อเป็นของฝากของใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าสมุนไพรต่างๆเนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีคุณภาพเนี่ย ก็ถือว่าไม่น้อยหน้าสินค้าอื่นๆเลยนะครับก็ช่วยกันสนับสนุนสินค้าต่างๆเหล่านี้ซื้อเป็นของฝากของขวัญนะครับปีใหม่เทศกาลต่างๆแล้วก็ผู้ประกอบการก็เชิญชวนในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ เมื่อไปดูงานไปซื้อของไปในงานต่างๆเนี่ยก็จะได้ไปพบไปเจอไปเห็นถึงการพัฒนาของกลุ่มต่างๆเราก็จำมาเพื่อมาพัฒนาสินค้าเราด้วยนะครับแล้วก็ถ้าสงสัยก็สามารถหาองค์ความรู้ได้นะครับจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะครับก็จะได้พัฒนาในเรื่องของ สินค้าเรื่องของเศรษฐกิจของเราด้วยนะครับวันนี้ก็เลยนำเรื่องสินค้าโอท็อปมาอธิบายกันยืดยาวนิดนึงเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยเป็นรายได้หลักเป็นสิ่งที่ เสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากจริงๆเลยนะครับพ่อพี่น้องครับ สำหรับโควิดครับ ปิดท้ายสักหน่อยนึงนะก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาก็จะจวนเจียนนิดหน่อย โควิดวันนี้ของประเทศเนี่ยขยับตัวสูงขึ้นนะครับเป็น 5,000 กว่าผู้เสียชีวิตก็ขยับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับเป็น45ราย ก็ยังมีความผันผวนอยู่นะครับการขยับขึ้นขยับลงเนี่ย ก็ยังมีนัยยะอยู่นะครับที่เราจะต้องระมัดระวังกันต่อไปนะครับ ส่วนต่างประเทศครับ เกาหลีเหนือก็ยังเผชิญของการติดเชื้อจำนวนมากอยู่นะครับเมื่อวานนี้ 270,000 คนนะครับที่เกาหลีเหนือ ส่วนประเทศไทยก็อยู่ในลำดับ15ของโลกนะครับที่มีผู้ติดเชื้อ 5,000 กว่าคนเนี่ยถือว่าสูงเป็นลำดับ15ของโลก แล้วก็ผู้เสียชีวิต45คนเนี่ย ถือเป็นจัดเป็นลำดับ9ของโลกครับที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในโลกนะครับเป็นลำดับ9อุบลราชธานีของเราเมื่อวานนี้ตัวเลขก็ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ 2,300 แล้วก็ผู้เสียชีวิต3คนยังค่อนข้างสูงอยู่ทั้งผู้ป่วยรายใหม่ในแต่ละวันและผู้เสียชีวิตนะครับก็ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับ มาตรการบุคคลสำคัญจริงๆนะครับการฉีดวัคซีนสำคัญมากๆนะครับต้อง ร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะรณรงค์ในเรื่องเหล่านี้นะครับต้องการ์ดไม่ตกอย่างเด็ดขาดนะครับ วันนี้หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในวันมะอื่นเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ
ผู้ว่าอุบลเป็นห่วงเป็นใยใส่ใจดูแลสุขภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเด้อ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาทุกคนมาลดกันคนละครึ่งโดยการลดหวานครึ่งหนึ่งลดมันครึ่งหนึ่งลดเข้มครึ่งหนึ่งจากที่เคยกินอยู่ในแต่ละมื้อเป็นประจำเพื่อให้ห่างไกลโรคภัยเงียบเช่นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคไขมันในเลือดสูงและโรคหัวใจเพื่อสุขภาพที่ดีของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเด้อ เริ่มได้ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปด้วยความปรารถนาดีจากท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี